ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนิวพารวยนิวพาโชคแล้วก็น้องพารวยนะครับผม วันนี้มีแนวทางของคุณยายเต๊กนะครับผมจะมาแบ่งปันเนาะแล้วก็จะมาแจ้งข่าวกับ FC ทุกท่านด้วยนะครับผมว่า ต่อไปนี้นะครับผมคุณยายเต๊กจะไม่ได้บอกกองแล้วเนาะความจริงก็ได้ไลฟ์สดไปแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้ก็จะมาลงคลิปย้ำอีกเผื่อ FC ท่านไหนนะครับผมที่ยังไม่เห็นเนาะนะครับก็จะแจ้งอีกทีหนึ่งแจ้งอีกรอบหนึ่งเพื่อที่ว่า FC จะได้ ไม่หลงนะครับผม ต่อไปนี้นะครับผมคุณยายเต๊กเนี่ยจะไม่ได้มาออกคลิปให้กับทางช่องแล้วนะครับผมจะเป็นแอดมินนะครับผมแอดมินทั้งสองคนเนาะจะเอาแนวทางมาแบ่งปัน FC นะครับผมจะเป็นสื่อกลางให้นะครับจะเป็นแค่แอดมินเท่านั้นนะครับผมที่จะมาพูดให้เนาะนะครับคุณยายจะไม่ได้บอกกล้องให้แล้วนะครับผมก็อยากให้ FC เข้าใจตรงกันเนาะนะครับ
ค่ะแล้วก็เลขลูกชายก็ได้เหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ครับเลขลูกชายก็ได้เหมือนเดิมนะครับผม หลังจากถัดไปจากวันนี้ วันที่23เนาะอีกประมาณ24 25นี่ครับผมว่าหรือไม่ก็24นี่แหละครับก็เดี๋ยวจะไปตามให้นะครับผมเดี๋ยวจะไปตามให้เลขสำหรับเลขลูกชายเนาะสำหรับ FC ที่รอนะครับผมวันที่24นะครับจะไปตามให้เนาะนะครับวันนี้ก็เป็น
ค่ะ
เลขตารางของคุณยายนะครับผมแล้วก็มาแจ้ง FC นะครับ ก็สวัสดี FC ที่เข้ามาใหม่ด้วยเนาะนะครับผมสวัสดีนะครับ ก็คุณยายก็มีอาจจะมีปัญหาเนาะก็เลยว่า ไม่สามารถออกกล้องได้นะครับผมก็เข้าใจคุณยายนะครับผมก็เลยว่า ก็ยังดีนะครับผมที่ว่าคุณยายไม่ออกแล้วคุณยายก็ยัง อยากแบ่งปันให้ FC เนาะก็คือว่าในใจแกก็อยากให้ถูกแต่ว่าความเป็นจริงแกก็อายุเยอะแล้วเนาะก็เลยว่าให้
ค่ะ ค่ะ
ทางแอดมินเป็นสื่อกลางให้ครับแต่ว่าแอดมินนี่ก็ไม่ขออะไรมากขอแค่ว่าคุณยายแกให้ตัวเลขมานะครับผมสำหรับเลขของคุณยายแล้วก็เลขของตารางเนาะนะครับ ในใจแอดมินก็คิดว่ามันไม่จำเป็นหรอกที่ว่าจะต้องไปถ่ายคุณยายเนาะขอแค่แนวทางที่ แอดมินเนี่ยเป็นสื่อกลางเอามาบอกให้ FC มันเป็นแนวทางของคุณยายจริงๆเนาะนะครับแล้วก็ พูดคุยมากับคุณยายจริงๆนะครับผมคุณยายได้ให้มาแบบนี้จริงๆนะครับผม แล้วก็ทั้งเป็นความฝันเป็นอะไรก็ ไปฟังมาจากคุณยายอีกทอดหนึ่งนะครับผม ว่าจะเป็นเลขตารางเป็นความฝัน เป็นคำนวณที่คุณยายจับออกมานะครับผม
ค่ะงวดนี้เพิ่นฝันว่าหยังค่ะ
คุณยายก็ฝันว่าอะไรนะฝันว่ามีคนเอาเนื้อมาให้ ฝันว่ามีคนเอาเนื้อมาให้กระสอบใหญ่นะครับผมเต็มกระสอบเลยนะครับ งวดที่แล้วคุณยายฝันว่า มีงูเลื้อยเข้าบ้าน งวดที่แล้วฝันว่ามีงูเลื้อยเข้าบ้านงวดนี้ฝันว่ามีคนเอาเนื้อมาให้นะครับผมยืนรอที่หน้าบ้านเลยถือมาถุงกระสอบอย่างใหญ่เลยนะครับ
แล้วก็ฝันดีเนาะ
แต่ไม่รู้ว่าจะเต็มตีเป็นตัวเลขอะไรเนาะเพราะว่าหลักๆนี้คุณยายจะไม่ค่อยเอาเลขความฝันมาจับใส่กับตารางอะไรเงี้ยคุณยายแกจะเอาตารางล้วนๆนะครับผมเพราะว่าตารางก็ค่อนข้างที่จะแม่นเนาะนะครับ คุณยายก็เลยเน้นในตารางนะครับผมมี3ตัวมี2ตัวนะครับผมบางงวดก็เข้า2ตัวบางงวดก็เข้า3ตัวนะครับบางงวดก็เข้า2ตัวบนล่าง2ขาอะไรอย่างนี้นะครับ ก็งวดนี้ก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับเลขตารางนะครับตารางแล้วก็ที่คุณยายเต๊กนี่จับออกมาให้นะครับผม ก็ให้ FC เอาไปพิจารณาเนาะนะครับ แต่ทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับผมหรือว่า FC ท่านไหนอยากจะเอาไปใส่กับเลขของ FC ก็ได้นะครับผมเอาของตารางมาจับกันอะไรประมาณนี้เนาะนะครับแล้วแต่ดุลพินิจของ FC แต่ละท่านนะครับผมก็ให้พิจารณาดูนะครับ เลขตารางนะครับผมตารางก็มี250 2509736นะครับผมเป็นตารางก็ ออกวันไหน ก็คือว่าแนวทางจะออกวันไหนก็ให้เอาตารางของวันนั้นนะครับผมมาจับนะครับ
ก็ง่ายๆมันก็เป็นเลขตารางกำลังวันเนาะค่ะ
ครับตารางกำลังวัน แล้วก็ งวดนี้ออกวันพฤหัสเนาะวันที่2วันพฤหัสจะมี2 5 0 9 7 3 6นะครับผมแล้วก็ มีเขียนมากับสูตรว่าข้างแรมจับขึ้นข้างขึ้นจับลงนะครับผมเป็นตารางของคุณยายเนาะนะครับ ก็ตามนี้นะครับผม2 5 0 9 7 3 6นะครับ แล้วก็ต่อไปนี้คุณยายเต๊ก็จะไม่ได้มาพูดอีกแล้วเนาะนะครับต่อไปให้ถ้าเห็นแอดมินก็ถือว่าเป็นคุณยายนะครับผมถ้าขึ้นหัวข้อว่าของคุณยายเนาะถ้าขึ้นหัวข้อว่าของคุณยายก็คือเป็นคุณยายนั่นแหละครับเป็นเลขของคุณยายนะครับผมถ้าขึ้นหัวข้อแอดมินก็เป็นแอดมินนะครับ ก็สำหรับเลขตารางงวดนี้ก็2 5 0 9 7 3 6นะครับเป็นตารางส่วน ที่คุณยายแกจำให้นะครับ คุณยายแกจับให้ก็มีตัวเน้นก็มี6 3 5อันนี้3ตัวนะครับผมตัวนี้ก็มี6 3 5แล้วก็ตัวรอง7 5 3นะครับเป็น3ตัวนะครับส่วน2ตัวจะมี2 9 5 3แล้วก็6 7ตัวเน้น2ตัวอยู่ที่6 7นะครับผม2ตัวตัวเน้น6 7นะครับผม ก็ FC ท่านไหนอยากจะจับเองก็สามารถจับได้เนาะครับเอาเลขวิ่ง FC ที่แม่นๆมาจับกับเลขตารางของคุณยายก็ได้นะครับผมเพราะว่า ถ้าจะจับของในตารางคุณยายทั้งหมดนะตัวเลขก็ค่อนข้างที่จะเยอะเนาะก็ให้ FC พิจารณาเอานะแล้วก็ว่า FC จะจับ ถ้าได้เลขวิ่งแม่นๆมาแล้วไม่จำเป็นต้องมาจับหมดทุกตัวก็ได้นะครับผม อย่าง FC ได้2มานะครับ2อะไรมา FC ก็ไม่จับเลยนะครับ หรือว่าจะพิจารณาตามที่คุณยายจับมาให้ก็ได้นะครับผมก็มี6 6 3 5 7 5 3นะครับผม2 9 5 3 6 7นะครับ6 7เป็นตัวเน้น2ตัวนะครับผมส่วน3ตัวเน้นจะมี6 3 5นะครับผม
ค่ะอันนี้ของคุณยายเต๊กนะคะ
ครับของเลขคุณยายนะครับผมส่วนเลขลูกชายที่ FC รอนะครับผมกดรอไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวแอดมินจะตามให้นะครับผมอีกไม่นานนะครับอีกวัน2วันนี่แหละครับเดี๋ยวจะพยายามตามให้ไวๆเนาะเพื่อที่ว่า FC จะได้ไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ทันเนาะครับตอนนี้ก็จะตามไปอยู่งวดที่แล้วมันกระชั้นชิดเกินไปนะครับผม มันเช้าวันเลขออกพอดีเนาะก็เลยว่า FC บางท่านอาจจะไม่ทันหรืออาจจะไม่เห็นนะครับผมแต่ส่วนใหญ่ คิดว่า FC น่าจะเห็นนะเพราะว่าเช้าวันนั้นนะคนดูเยอะมากนะครับคนดูเยอะแต่ว่าอาจจะหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ไม่ทันเนาะ นะครับ
แล้วก็คุณยายก็ฝันดีด้วยเนาะงวดนี้
ครับคุณยายก็ฝันดีด้วยเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผมว่าแนวทางของคุณยายนะครับผมหรือว่าของลูกชายเนี่ยของใครจะมาแล้วก็มาลุ้นกันว่าจะตรงกันไหมว่าเลขลูกชายกับของคุณยายนี่จะตรงกันไหมนะครับ เดี๋ยวจะแอดมินจะพยายามตามให้ไวๆนะครับผมเพราะที่ว่า FC จะได้เห็นกันทุกคนเนาะ ก็เมื่อกี้ FC หลายท่านก็อาจจะไม่เห็นนะครับผมเนาะเพราะว่าเวลามันค่อนข้างกระชั้นชิดเนาะก็คือว่าไปไลฟ์สดตอนเช้าแป๊บเดียวเลขมันก็ออกแล้ว4 โมงใช่ไหม ก็กลัว FC อาจจะไม่ได้ดูนะครับผม ก็ขอกำลังใจ FC นะครับผมคนละ1ไลค์1แชร์นะครับผมกดติดตามกด Subscribe เอาไว้นะครับผมเนาะจะได้ไม่พลาดแนวทางดีๆของทางช่องนะครับผมเดี๋ยวแอดมินเนี่ยจะหาแนวทางดีมาแบ่งปันให้ FC นะครับ ดูตัวเลขครับ
ค่ะก็เป็นแนวทางความฝันแล้วก็เป็นตารางของคุณยายเต๊กนะคะ ทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะค่ะก็สนับสนุนแค่สลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ค่ะสำหรับเลขลูกชายเดี๋ยวตามให้อีกทีนะคะ น่าจะอีกวันสองวันนะคะ FC ก็กดรอกันไว้นะคะ ค่ะก็ขอจบคลิปไว้เพียงแต่เท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ